เด็ดจริงๆเลย
ใช่ครับอาหารเต้าหู้มีอยู่มากมายหลายชนิดแล้วแต่ว่าจะปรุงยังไงนะครับ วันนี้พวกเรามาแข่งขันดังนั้นวันนี้เราสองคนจะปรุงอาหารจากเต้าหู้นะครับแข่งขันว่าใครจะชนะนะครับผมตั้งใจฝึกหัดปรุงอาหารจากเต้าหู้จากท่านอาจารย์โดยเฉพาะเต้าหู้ที่อาจารย์สอนผมนะครับผมพยายามที่จะดัดแปลงและทำจนได้รสชาติอร่อย
โอ้
เรียกชื่อว่าเต้าหู้ชาหอมครับ
อาหารของหลินอี้หมินชื่อว่าเต้าหู้ชาหอมนะครับ เป็นอาหารที่เด็ดมากเขาใช้เบชาโซเหมยเป็นส่วนผสมสำคัญ และน้ำตาลกรวด จากนั้น ก็นำส่วนผสมมาบด และคั่ว ใส่เห็ดหอมลาย และต่อจากนั้นก็ผสมไก่ มาตุ๋นให้น้ำซุปหอมๆและก็ใช้ถั่วเหลืองนม มาทำเป็นเต้าหวย ส่วนผสมทั้ง3อย่างคงจะทำให้น้ำลายไหลได้แน่ๆอาจารย์ของเขาได้คิดค้นอาหารจานนี้โดยเฉพาะ เห็ดท้องแกะ หลังจากเต้าหู้ผสมเครื่องเทศ กลายเป็นเต้าหู้สีแดง เครื่องปรุงสำคัญปรุงเป็นเต้าหู้ชาหอมคอยดูต่อไปนะครับ
เอาละครับ แขกทั้ง5ท่านน้ำชาที่พวกคุณดื่มอยู่นั้นน้ำชาที่เกี่ยวข้องกับเครื่องปรุงของผมนะครับ
เดี๋ยวแล้วไอ้น้ำชานี่มันไปเกี่ยวข้องได้ยังไงอะฮะ
คือว่า
ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะนะ
อย่างนี้นะครับคือว่าผมอยากให้พวกเขารู้ถึงรสชาติชาของผมหอมจริงๆนะครับในเมื่อผมทำเต้าหู้ชาหอมก็จะมีกลิ่นหอมของชาอยู่นะครับ
ไม่เห็นจะแปลกเลยก็แค่ดื่มชาเนาะเพราะเขาแค่ดื่มชา แต่ว่าต้องมาลองกินเต้าหู้ของผมสิครับเต้าหู้ของผมเผ็ดนิดหน่อยอร่อยแค่ไหนพูดไปก็ไร้ประโยชน์นะต้องเห็นด้วยตาว่าเต้าหู้ของผมมันอร่อยแค่ไหนนะครับชื่อว่าเต้าหวยหยกหอมทอด
ว้าว
อร่อยเลิศมากเลย
เจิงกัวเฉิงก็ขอทำเต้าหู้หยกหอมทอดคงหอมอร่อยน่าดูแน่ๆส่วนสำคัญต้องใส่เต้าหู้นิ่มแช่แข็งเป็นส่วนสำคัญของเต้าหู้หยกหอมทอด จากนั้นคือเต้าหู้ยี้และน้ำสลัด ส่วนผสมน้ำสลัดเขาคิดขึ้นมาเองเป็นหนึ่งไม่มีสองเลย และก็ยังมีปลาแผ่นแห้ง ซึ่งหอมกรอบอร่อยเป็นเครื่องปรุงชั้นดีอีกด้วย เครื่องปรุงต่างๆเป็นส่วนผสมสำคัญของอาหารจานนี้ เอาเครื่องปรุงมาทำให้สุก เมื่อผสมกันแล้วทั้งอร่อยอุดมด้วยโปรตีน ทำให้ร่างกายแข็งแรง น้ำจิ้มอร่อยและส่วนผสมมากมายปรุงแล้วจะมีรสอย่างไรบ้างนะ
ปลาแผ่นแห้งคุณมองทำไม
ผมคิดสูตรอาหารมากมายนะครับรู้ไหม
อ๋อ
ผมชอบกินอาหารทะเลเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะนี่คืออะไรรู้ไหม นี่คือ ปลาแผ่นไง มันกรอบแล้วก็ทำมาจากปลาดิบนะครับ พวกเขาจะนำปลาดิบเนี่ยมา หั่นเป็นเส้นๆนะแล้วก็ใช้เครื่องกดให้ออกมาเป็นแผ่นๆเพื่อที่จะนำมาเป็นเครื่องปรุง มันหอมมากๆเลยกลิ่นของมันเนี่ยหอมเตะจมูกนะครับ ลองดมดู ดมสิครับ
หอมครับ
หอมเนาะ
หอมมากครับ
เชิญครับ
โอ้หอมจริงๆอะ
คุณนำไปปรุงทั้งแผ่นเลยเหรอ
โอ้โหเชิญดมครับ
หอมค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ทุกคนดมแล้วนะเอาละ
คงหอมมากๆเลย
ใช่มันหอมมาก อาจารย์สี่ของผมเขาคิดอาหารออกมา ผมรู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหลออกมาเลยนะคือเขาตั้งใจอย่างมากๆเลยครับนะคือตั้งใจ
อ๋อน้ำตาไหลไหลไปทางเลยหรือเปล่าครับหรือว่าเหงื่อไหลลงมาคล้ายกับน้ำตานะครับ
อ๋อเอาละครับถึงคราวเราสองคนมาประลองกันแล้วล่ะครับ
ใช่ครับ
ดูซิว่าใครจะเป็นราชาเลิศรสให้พวกเขามาลองชิมอาหารของพวกเราดูนะครับเอาละครับทุกคนพร้อมแล้วนะเริ่มลงคะแนนรอบแรกของราชาเลิศรสกันเลยครับ
คุณว่าใครเก่งกว่า ฮะ
ราชาปะทะราชา
วันนี้ใครคือราชา
อ้าวทำไมลงคะแนนให้เขาล่ะ
ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบคุณมากครับคะแนน4-1นะแม่ดูเองสิเป็นไง
ผมเห็นแล้ว
ลองถามคุณเหวินหลงดูสิ
เพราะว่าของคุณหลินผมดูแล้วดูเหมือนเต้าหู้ทอดเกรียมๆมากนะครับเมื่อกินลงไปคงไม่มีกลิ่นของเต้าหู้แน่ๆเลยทีเดียวนะครับคิดว่าอย่างนั้น
แล้วของคุณเหอล่ะฮะไง
ความจริงแล้วฉันชอบอาหารของอาจารย์สี่นะคะ
โอ้
แต่ว่านี่ก็ยังไม่ใช่คำตอบหรอกนะคิดว่าเดี๋ยวฉันจะขอชิมอาหารก่อนนะคะอาจจะเปลี่ยนใจลงคะแนนให้คุณใหม่ก็ได้นะคะ
เหรอ
เอาดีครับ
เชิญคุณลี่ครับ
เพราะว่าผมชอบกินเต้าหู้นะครับผมคิดว่าคงถนัดเรื่องอาหารเต้าหู้ถ้าเกิดว่าเรื่องผัดตุ๋นหรือว่าด้านอื่นๆเนี่ยคุณเฉิงเก่งกว่าแน่นอนนะครับผมคิดว่าถ้านำเต้าหู้มาถึงมือคุณแล้วแล้วก็คุณคงจะทำอาหารได้อร่อยอย่างแน่นอนเลยละครับคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วความคิดเห็นของคุณเซินล่ะครับเป็นไงบ้าง
ผมดูจากเครื่องปรุงของคุณแล้วเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากๆเลยนะครับ
อย่างนั้นเหรอ อ๋อ
โดยเฉพาะปลาแผ่นเครื่องเคียงต่างๆผมเชื่อว่าคุณทำเต้าหู้ออกมาคงอร่อยมากเพราะผมได้ชิมอาหารเต้าหู้ของคุณมาแล้วผมจะลงคะแนนให้
ราชาหลิน
ราชาเจิงขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เต้าหวยหยกหอมทอดของเจิงกัวเฉิงปรุงแล้วจะแน่แค่ไหนส่วนเต้าหู้ชาหอมของหลินอี้หมินจะเป็นอย่างไรกลิ่นและรสชาติหอมแค่ไหนวันนี้พวกเขาสองคนใครได้เป็นราชา
พบกับช่องความบันเทิงคุณภาพที่นำเสนอรายการดีมากด้วยสาระความรู้เชิงสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพ ความสวยความงาม อาหารสมองกับการเปิดมุมมองด้านต่างๆในสังคม สถานีโทรทัศน์ MVTV5 ทีวีที่อยู่เคียงข้างประชาชน
ราชาปะทะราชา วันนี้ใครคือราชา เจิงกัวเฉิงปรุงเต้าหู้หยกหอมทอดเขาดึงดูดให้ผู้คนสนใจ พวกเราคอยมาดูกันต่อไปนะครับ ส่วนลินอี้หมินเขาปรุงเต้าหู้ชาหอม เขาต้องผัดเครื่องเคียงแล้วราดเต้าหู้ เอาละครับ การประลองจะเริ่มขึ้นแล้ว
หลังจากผมพ่ายแพ้2 ครั้งติดต่อกันผมบอกกับตัวเองว่าการประลองในวันนี้ผมต้องชนะให้ได้นะครับ วันนี้ผมขอแนะนำอาหารให้ทุกท่านชื่อว่าเต้าหู้ชาหอมสิ่งสำคัญที่สุดคือการต้มน้ำซุปให้มีกลิ่นของใบชาน้ำซุปนี้สำคัญมากเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยนะครับผมเองนั้นใช้เวลาตุ๋นนานมากเลยนะครับ เอาละครับขอให้ทุกท่านดูให้ดีๆนะครับ ก่อนอื่นก็วางเต้าหู้ลงในจานนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็วางพิมพ์เหล็กลงไป จากนั้นก็ค่อยๆกดพิมพ์เหล็กลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ จะกลายเป็นเต้าหู้ถ้วยโดยปริยาย
อ๋อดีจังเลย
ดูสิครับเต้าหู้ของเขาน่ารักเนาะ
เมื่อได้เต้าหู้แล้วผมก็จะเอาเต้าหู้แช่ลงในน้ำซุปใบชา เอาละครับ นี่แหละครับ ให้ดูดกลิ่นน้ำซุปเข้าไปนะครับ
ให้เต้าหู้ดูดกลิ่นน้ำซุปเหรอครับ
ใช่แล้วครับ ผมเจาะจงให้เต้าหู้มีกลิ่นใบชานะครับ เต้าหู้ของผมเนี่ยอาจารย์ของผมเจาะจงคิดค้นขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปซื้อเต้าหู้อะไรมาก็ได้นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ
โอ้ นี่ดูนะเขาขูดเอาไส้กลางเต้าหู้ออกมาด้วยอ่ะเนี่ย
ใช่แล้วครับเพราะว่าผมต้องการให้มีเนื้อเต้าหู้ตรงกลางนะครับหลังจากผมผัดผักต่างๆแล้วก็จะนำมาราดตรงกลางเต้าหู้
โอ้ จับตามองให้ดีนะ
นะครับ
ทุกท่านคงเห็นท่าทางของเขาเหมือนแสดงหนังอยู่เลย
แหมผมขอดูใกล้ๆหน่อยนะครับ
มาสินะครับ
อยากจะเห็นชัดๆ
คุณไปดูเถอะนะผมขอดูด้านหลังดีกว่านะ
มาดูใกล้ๆนะครับ
ครับครับ
ครั้งนี้คงทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะเขาหมุนน้ำมัน
อ๋อ
ไม่ใช่มาเยี่ยมไข้นะครับผมทำให้กระทะร้อนก่อนนะครับ
เหมือนหมุนเตียง
<laughs>
เอาละ
ว้าวเครื่องปรุงแค่นี้เหรอแค่นี้เองอะ
ใช่ เพราะว่าเครื่องเคียงพวกนี้ผมเตรียมมาให้แล้วนะครับ
อ๋อแล้วก็ใส่ซอสน้ำมันหอยนะครับ
ใส่น้ำมันหอยลงไปนะฮะ
อ๋อน้ำมันหอยนะฮะ
ให้หอมๆนะครับ
อ๋อ
บางคนไม่ชอบกินขึ้นช่ายนะ
คือว่าเต้าหู้ของคุณเนี่ยคุณเอาน้ำซุปราดเข้าไปแล้วจะมีกลิ่นใบชามีเคล็ดลับอะไรไหม
ไม่มีครับมันดูดกลิ่นแต่ว่าเมื่อมีเครื่องปรุงเต้าหู้ก็จะหอม
อ๋อเหรอ อ๋อ
อย่าเข้าใกล้คุณหลินมากนะครับเดี๋ยวเขาตื่นเต้นเกิดความกดดันมีอันตรายได้เลยนะ
ครับครับ
อืม
เอาเครื่องปรุงตักใส่ตรงกลางเต้าหู้พอดีเลย
ต้องตักให้เต็มเลยเหรอครับ
เอาไม่นะคือเป็นแค่เครื่องเคียงอะนะ
นี่คือส่วนสำคัญของอาหารนี้นะครับส่วนนี้คือเห็ดตับแพะรูปร่างเหมือนกับตับแพะเลยนะครับ ผมใช้มาโรยหน้าเป็นสิ่งบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชายนะครับ
ดีเนาะ
เห็ดชนิดนี้โรยหน้างั้นเครื่องเคียงต้องอบเอาไว้
โอ้ง่ายมากเลยนะครับคุณไม่กินให้ผมก็ได้นะครับเอาละยังไม่เรียบร้อยนะครับมาดูต่อนะครับ
จะเป็นสีสันจริงๆเลยนะเนี่ย
เอาละ นี่นะครับผมคัดเอาน้ำเต้าหู้ที่ผสมแล้วเทใส่จานนะครับ
ว่ามีลวดลายจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ดีจังเลย ครับ
แล้ว เครื่องเคียงเนี่ยจำเป็นต้องราดหรือเปล่า
ไปดูให้ดีมันยังไม่เสร็จเลย
ราดไม่มีปัญหาหรอก
คุณหลินคะคุณเทเต้าซี่ลงไปหรือเปล่า
เขาตักน้ำอะไรอ่ะสีคล้ำๆที่ราดลงไปอ่ะ
นี่คือน้ำซุปข้นๆตักลงไปนิดหน่อยนะครับ
เห็นชัดๆเลยนะครับสีดำแล้วก็ขาวกึ่งกลางนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยดูอาหารของผมนะครับเขาปรุงเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ผมแพ้มาแล้วถึง2 ครั้งนะครับ วันนี้ผมตั้งอกตั้งใจเรียนรู้จากอาจารย์เซ่เพื่อปรุงอาหารจานนี้โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละ อาหารจานนี้คือเต้าหู้ชาหอม
หลินอี้หมินก็ปรุงเต้าหู้ชาหอมเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณชิมแล้วคงจะรู้สึกอย่างแน่นอน
วันนี้ผมขอปรุงอาหารจานนี้ที่มีชื่อว่าเต้าหวยหยกหอมทอดครับใบหยกขาวนะครับเราจะใช้ใบหยกขาว ผมเชื่อว่าเต้าหู้นี้เวลาคุณกินเข้าไปก็จะรู้สึกเลยว่าในปากของคุณเนี่ยมันจะหอมขึ้นมาเลยนะครับ โดยเฉพาะดอกหยกขาวที่หอมอร่อย เครื่องปรุงก็คือซีอิ๊วดำน้ำตาลแล้วก็เต้าหู้ยี้ คุณคงคิดไม่ถึงแน่ๆใช่ไหม ตักเอาครีมสลัดลงมานะครับ กลิ่นเต้าหู้ยี้เป็นยังไงนะครับกลิ่นเต้าหู้ยี้มันหอมมากเลยนะ
ดูจะมีสีสันมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะท่าทางเขาดีนะคะ
จากนั้นก็ตักน้ำตาล ลงมาโรยเล็กน้อยให้เข้ากันนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับแบบนี้ครับ เชิญคุณเหอดีกว่าครับเชิญครับ
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะได้เลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเชิญคุณเหอครับเชิญครับ
ฉันขอคนเองนะคะ
เอาละครับเชิญคนให้ทั่วๆนะครับ คุณคงทำอาหารบ่อยอะเนาะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
อ๋อ เอาละครับตอนนี้ก็จะตั้งกระทะให้ไฟร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขอแนะนำเครื่องปรุงต่างๆให้ทุกคนได้รู้จักก่อนนะนี่ก็คือซอสเปรี้ยวอ่ะเราใช้ซอสเปรี้ยวผสมกับน้ำมันหอยนะครับ คือเราจะค่อยๆคนให้มันเข้ากันนะจนมาเป็น ซอสเปรี้ยวที่มันข้นๆดำๆแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเอาละครับเรียบร้อย ผมจะลงมือทำเลยก็แล้วกันนะครับน้ำมันแดงก็คือพริกขั่วกับ น้ำมันพืช
น้ำมันพริกเหรอ
ครับส่วนถ้วยนี้ก็คุณคิดไม่ถึงแน่เลย น้ำมันงา
น้ำมันงา
เยี่ยมมากๆเลยครับน้ำมันงาแบบ นะ
เราเริ่มได้แล้วครับ
เอาละครับเชิญเลยครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เชิญเข้าที่ครับ
เอาละครับ
ขอบคุณ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้
ก่อนอื่นก็เทน้ำมันพืชลงไป เทนิดหน่อยก็พอนะครับไม่ต้องมาก หลังจากนั้นก็พลิกให้กระจายนะครับพลิกให้น้ำมันกระจายไปทั่วๆแล้วก็ มาที่เต้าหู้นะครับ เอาละครับ เห็นไหม ดม
อะไรผมไม่เคยเห็นเต้าหู้เหรอผมกินเต้าหู้มาแล้วนะ
ให้คุณดมไง
ผมไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะเนี่ย
คือเดี๋ยวเราต้องทอดเต้าหู้นะโยนห่างๆหน่อยไง
ห่าง
อ๋อ โยนลงไปเหรอ
เอาละครับจะวางลงไปแล้วนะดูให้ดี
จะนำลงไปคลุกแล้วน่ะ
ดูมากจริง
ไม่ใช่เขาเรียกทอด
อ๋อครับ นี่ถือได้ว่ากระทะดีมากๆเลยนะครับมันพลิกได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ดูสิไหม้แล้ว
ใช้ดีครับ
แย่แล้ว
ท่าทางจะไหม้แล้วนะเนี่ย
ไม่ตายสิ
คงไม่ไหวแล้วมั้ง
เอาละครับตอนนี้ก็จะ
หมดแล้วค่ะ
พลิกทีละด้านนะครับโอ้ยตาย
แย่เลย
มันเหม็นเนาะ ทอดเต้าหู้ให้มันเหลืองพอประมาณนะครับ
ดูสิครับดูสิบางทีเจิงกัวเฉิงเขาทำอาหารแบบแปลกๆนะครับตอนนี้ผมก็เพิ่งจะเข้าใจเองนะครับเนี่ย
แบบนี้ครับ แม่ผมบอกว่าทำอะไรต้องทำค่อยๆครับ
สั่นแล้วสั่นแล้ว
มือสั่นเลย เอาละครับ แล้วก็ราดครีมลงไปครับ
อ๋อ ราชาเจิงเขาค่อยๆราดครีมค่อยๆโรยเกลือปรุงรสลงไปเต้าหู้ของเขาทำแบบง่ายๆไม่เพียงน่าดูยังอร่อยมากๆเขาใช้เครื่องปรุงต่างๆมากมายแต่ว่าปรุงแล้วจะเป็นยังไง ราชาเจิงคุณคอยดูเถอะ แขกรับเชิญกินแล้วเจริญอาหารแน่ๆนะครับ เอาละครับตอนนี้เขาวางปลาแผ่นลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อย
เต้าหัวหยกขาวครับ เรียบร้อยแล้ว
เต้าหัวหยกหอมทอดของเจิงกัวเฉิงอร่อยแค่ไหนเขาจะชนะติดต่อกัน3 ครั้งได้หรือไม่ต้องติดตามต่อไป
ท่านผู้ชมทั่วประเทศและแขกรับเชิญทั้ง5คนวันนี้ผมทุ่มเทการปรุงอาหารอย่างเลิศรสนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอาจารย์เซ่ได้คิดค้นสูตรอาหารให้แก่ผมนะครับนั่นก็คือเต้าหู้ชาหอม
ส่วนของผมเต้าหวยหยกหอมทอดครับ ขอให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพิจารณาคิดให้ดีๆครับ ราชาเลิศรสรอบสองได้เวลาลงคะแนนแล้วครับ เชิญครับ
อย่างนั้นดีมาก
เป็นยังไงล่ะ
ราชาปะทะราชา
วันนี้ใครคือราชา
วิยา
เฮ้ย
นั่น ไงคะแนน3-2ผมชนะครับ <laughs> โอ้ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจริงๆครับผมขอขอบคุณที่ให้กำลังใจผมต้องถามแขกทั้งสองคนทำไมลงคะแนนให้ผมนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมดูการปรุงเต้าหู้ของคุณแล้วนะครับผมชอบมากๆเลย คุณนำเต้าหู้ไปแช่ซุปใบชาและก็ยังมีเครื่องเคียงตรงกลาง
ใช่ครับ
นะครับของคุณเจิงเขาทอดทำให้รสชาติเต้าหู้มันเปลี่ยนไป คิดว่ามันเป็นอย่างนั้น
ของคุณเจิงเขาทอดเต้าหู้ออกมาแล้วดูดีนะคะ แต่ว่ารายการก็คือราชาเลิศรส จะต้องมีความเป็นหนึ่งด้วยและของคุณเจิงเขาปรุงออกมาแล้วดูดีแล้วก็หอมด้วยนะคะและนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันลงคะแนนให้กับคุณค่ะ
แล้วคุณเสิร์ชล่ะครับ
ของคุณเต้าหู้ทอดแล้วก็ราดเครื่องปรุงต่างๆดูไม่มากมายแต่ว่าคุณหลินทำไม่เลวนะครับคือผมไม่ชอบเรื่องกลิ่นใบชาในเต้าหู้เท่าไหร่เลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะแยกออกให้ผมไม่รู้สึกถึงใบชาเลยนะครับ
อ๋อแม่ตอบได้ดีมากเลยครับ
ทางคุณสี่เหรอครับ
เครื่องเคียงแตกต่างกันมากๆนะครับคุณมีเครื่องเคียงมากมายผมไม่รู้ว่ากลิ่นและรสแท้ๆของเต้าหู้เป็นยังไงนะครับ
คุณไม่เข้าใจนะครับ
ใช่ครับใช่ครับของคุณเจิงเนี่ยผมดูขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับตอนเขาปรุงหรือว่าทอดเต้าหู้เนี่ยคุณลองดูดีๆนะครับน้ำตาของเขาเนี่ยไหลออกมาจริงๆเลยนะครับผมก็เลยเชื่อว่าเต้าหู้ของเขาเนี่ยปรุงออกมาแล้วรสชาติคงจะแตกต่างกันแน่ๆเลยนะครับ
อ๋อครับ
ราชาปะทะราชาวันนี้ผมคือ ราชาครับ
เต้าหู้หยกหอมทอดของเจิงกัวเฉิงสุดท้ายแขกรับเชิญสนใจลงคะแนนให้เขา เขาเก่งมากวันนี้เขาคือราชาเลิศรส ข่าวดีครับรายการราชาเลิศรสได้พิมพ์วารสารออกจำหน่ายโดยเฉพาะอาหารเต้าหู้ทั้ง4แบบ
ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่ลงคะแนนให้ผมในวันนี้ เอาละครับอาหารจานเด็ดวันนี้ขอเชิญช่วยโชว์ให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับ เชิญครับ แต่ละจานแตกต่างกันนะครับ ก็จะต่างกันตรงเครื่องเคียงนะครับในแต่ละจาน
แหมผมชักอยากจะชิมก่อนแล้วล่ะครับเนี่ย
อะไรเอาละครับงั้นอย่าเสียเวลาเลยเรามาลองชิมรสชาติอาหารจานนี้กันดีกว่านะครับ
งั้นการทำของคุณล่ะ
การทำมาเหรอคือแต่ละคนนี่ก็จะแตกต่างกันนะครับคืออาจารย์ของผมเขาบอกว่าอาหารแต่ละจานเราสามารถที่จะพลิกแพลงได้แล้วแต่ผู้ทำนะ เขาก็บอกผมว่าเรื่องอาหารเนี่ยผมเข้าใจผมปรุงอาหารอย่างทุ่มเท เรื่องเต้าหู้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะกินหรือว่าปรุงออกมาเราควรจะแสดงออกทางจิตใจ ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณมีความตั้งใจขนาดไหนในการทำนะครับชิมเลย
อร่อยครับ
คอยดูพวกเขากินอย่างเพลิดเพลินอมนะครับ
ความจริงแล้วเวลาที่กินเข้าปากคุณจะรู้ว่าเนื้อปลาผสมกับเต้าหู้ จะหอมแค่ไหนนะครับ มีเครื่องเคียงปรุงอยู่ด้วย <laughs> เวลากินแล้วเนี่ยหอมจริงๆเลยนะครับช่างนุ่มหอมอร่อยลื่นลิ้นมากเลยครับ
เต้าหู้อันนี้กลิ่นและรสชาติเยี่ยมมากครับยากจะบรรยายเลยอร่อย
แต่ว่าเมื่อกี้นี้ตอนที่ฉันเลือกคุณหลินนะคะอาหารจานนี้ฉันกลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอ่ะฉันอยากถามว่ามันเป็นเพราะอะไรเหรอคะเนี่ย
คือผมไม่เน้นซีอิ๊วขาวอะครับ
ใช่
อ๋อใช่ค่ะแต่ว่าคุณใส่น้ำตาลเนี่ยหวานมาก
ไม่มาชิมเองเลยล่ะ
ไม่ใช่แน่
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
เยี่ยมมากเลยครับ
ครับเนี่ย
ใช่ครับผมรู้สึกว่าเต้าหู้มีกลิ่นจริงๆฮะกินแล้วนุ่มลิ้นนุ่มนุ่มลื่นๆอร่อยมากเลยนะครับ
ผมจะพยายามนะครับ
แต่ว่า เขาบอกว่าวิธีการของคุณเนี่ยดูดีมากเลย
นี่รสชาติแตกต่างกันมากนะกินหน่อยเป็นไงบ้างฮะ เป็นยังไง อร่อยนะ
ก็
อร่อยไหมอีก เป็นไง
เอาคุณตามผมมาหน่อย คุณทำอะไรของคุณเหรอพวกเขาเรียบร้อยมากเลยนะเขาแกล้งทำอย่างนี้เนี่ยมันดูสิดูสิครับ
คุณยังอยากมีผิวที่ขาวขึ้นไหม ปัจจุบันเซเวลิน